เบลล่า ร่วมงานศพคุณพ่อดิวอริสราช็อตพิเศษเจอกับน้องไซลาส น่ารักทั้งคู่ เบลล่าร่วมงานศพพ่อของดิวอริสราอบอุ่นได้เจอกับหลานชายน้องไซลาสให้คนเห็นแล้วยิ้มตามเลย นักแสดงสาวดิวอริสราหลังบินกลับมาเมืองไทยเพื่อทำภารกิจต่างๆที่ค้างคาจนผ่านพ้นอุปสรรคไปได้แล้วและอีกหนึ่งความตั้งใจของเธอคือทำหน้าที่ลูกสาวจัดงานศพส่งคุณพ่อเป็นครั้งสุดท้าย ซึ่งภาพของค่ำคืนวาน ยี่สิบสาม สค ดิวอริสราในพิธีสวดอภิธรรมคุณพ่อวิชิตทองบริสุทธิ์มีเพื่อนๆและผู้ใหญ่ที่เธอเคารพรักเดินทางให้กำลังใจเธออาทิกุ๊บกิ๊บ ดีเจมะตูม ใบเตยอาสยามเป็นต้น และหนึ่งในนั้นคือนางเอกสาวเบลล่ารานีที่มากับพี่พลอยผู้จัดการส่วนตัวต้องบอกว่าเป็นภาพที่อบอุ่นมากและคูณสองความพิเศษนั่นเองเบลล่าได้เจอกับหลานชายน้องไซลาสที่ช่างคุยช่างเจรจาน่าเอ็นดูสุดๆโมเมนต์ของนาบลาล่ากับหลานน้องไซลาสเล่นกันนั้นทำเอาหลายคนเห็นแล้วยิ้มตามเลยทีเดียว